วันนี้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ลดลงค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ราย เสียชีวิต ยี่สิบสี่ ราย รักษาหายกลับบ้านได้ สองพันสองร้อยหกสิบแปด ราย เหลือรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก สองหมื่นสี่พันเจ็ดสิบหก ราย ซึ่งก็มีอาการปอดอักเสบ เจ็ดร้อยแปดสิบหก รายค่ะ ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่รวม หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด รายค่ะ ลดลงจากวันก่อนและก็ต่ำกว่า สองพัน รายต่อวัน เป็นครั้งแรกในรอบ ห้า วันค่ะ จำแนกเป็นผู้ป่วยในประเทศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ราย ไม่มีผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศ รวมป่วยสะสม สี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ราย เฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกห้า เป็นต้นมา สองล้านสามแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเก้า รายส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้ ยี่สิบสี่ รายเพิ่มขึ้นจากวันก่อน รวมเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบเก้า ราย ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านได้วันนี้ สองพันสองร้อยหกสิบแปด รายเพิ่มขึ้นจากวันก่อนและก็มากกว่าผู้ป่วยรายใหม่ รวมรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ราย เฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกห้า เป็นต้นมา สองล้านสามแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า รายเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาลขณะนี้ สองหมื่นสี่พันเจ็ดสิบหก ราย ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้ป่วยปอดอักเสบ เจ็ดร้อยแปดสิบหก ราย ทางนี้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขยังรายงานผลการตรวจติดเชื้อเข้าข่ายหรือ เอ ที เค อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ซึ่งยังไม่นับยอดรวมกับผู้ติดเชื้อรายใหม่ ขณะที่ตามต่างจังหวัดค่ะ ก็เข้มเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างที่หนองบัวลำพูเข้มมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เร่งฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นค่ะ ส่วนนักเรียนอาจารย์ตื่นตัวเรื่องของการสวมแมสอย่างต่อเนื่อง นางศิวพร ฉัวสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังกลับมาระบาดในระลอกใหม่ค่ะว่า ในพื้นที่ตอนนี้ก็ยังคงเข้มงวดเรื่องของมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที อย่างเคร่งครัดแม้ว่ายอดผู้ป่วยจะลดลงและมีแนวโน้มที่ดีขึ้นตามลำดับรวมถึงทางจังหวัดเองก็เตรียมพร้อมรับมือโควิดสายพันธุ์ บี เอ จุด สี่ และ บี เอ จุด ห้า ค่ะ โดยเฉพาะการเตรียมสถานที่รองรับผู้ป่วย ประกอบกับการรณรงค์เรื่องการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นหรือเข็มที่สาม เนื่องจากภาพรวมส่วนใหญ่ประชาชนไม่ค่อยยินยอมที่จะเข้ารับวัคซีนค่ะ ส่วนสถานการณ์ในโรงเรียนนะคะ พบว่าเด็กๆค่ะและอาจารย์ต่างตื่นตัวพากันสวมแมสอย่างคึกคัก เนื่องจากเกรงกลัวการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนประชาชนทั่วไปก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติค่ะ ไม่ได้มีการตื่นตระหนกแต่อย่างใดค่ะ กกต.สรุปผลการเลือกตั้งลำปางเขตสี่อย่างไม่เป็นทางการแล้วค่ะ เดชทวีศรีวิชัยจากพรรคเสรีรวมไทยคว้าชัยชนะ มีผู้มาใช้สิทธิ์ร้อยละ หกสิบ บจุดสามหก คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ค่ะได้เผยแพร่ข้อมูลการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางเขตเลือกตั้งที่สี่แทนตำแหน่งที่ว่างอย่างไม่เป็นทางการนะคะในการเลือกตั้งวันที่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผู้ได้รับเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งคือนายเดชทวีศรีวิชัยจากพรรคเสรีรวมไทยด้วยคะแนนรวม ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปด คะแนนอันดับสองนายวัฒนาสิทธิวังพรรคเศรษฐกิจไทยด้วยคะแนน สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนอันดับสามนายพลพงษ์พงสุพัฒน์พรรคพลังสังคมใหม่ด้วยคะแนน สองพันแปดร้อยแปดสิบ คะแนน ข้อมูลการลงคะแนนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คนมีผู้มาใช้สิทธิ์ เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสี่ คนคิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดสามหก บัตรดี แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บัตรเสีย สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด บัตรไม่เลือกผู้สมัครคนใด สี่พันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็แถลงผลการเลือกตั้งซ่อมเขตสี่ลำปางถึงผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการที่นายเดชทวีศรีวิชัยผู้สมัครเบอร์หนึ่งจากพรรคเสรีรวมไทยมีคะแนนชนะนายวัฒนาสิทธิวังโดยขอกราบขอบคุณชาวเขตสี่ทั้งห้าอำเภอได้แก่อำเภอเกาะคาอำเภอสบปราบอำเภอเสริมงามอำเภอแม่พริกอำเภอเถินที่สนับสนุนพรรคเสรีรวมไทยจนคะแนนถล่มทลายให้นายเดชทวีเป็นสสเขตคนแรกของพรรค ซึ่งการลงพื้นที่หาเสียงครั้งนี้ตนเองมั่นใจมากว่าจะชนะได้เพราะเราได้พี่น้องประชาชนเป็นหูเป็นตาช่วยกันสอดส่องในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตนในฐานะหัวหน้าพรรคซาบซึ้งในน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องชาวลำปางเป็นอย่างมากทั้งที่การค้าขายก็ลำบากก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจไปใช้สิทธิ์ถือว่าเป็นชัยชนะของชาวลำปางเช่นเดียวกันที่ร่วมกันเลือกคนดีเข้าไปทำงานเป็นตัวแทนของเขตสี่ลำปางหลังการประกาศผลอย่างไม่เป็นทางการแล้วตนจะหาเวลาไปขอบคุณพี่น้องชาวลำปางเขตสี่ที่กรุณาสนับสนุนพรรคเสรีรวมไทยอย่างแน่นอน ไปดูต่อกันที่ประเด็นทางการเมืองกันบ้างค่ะสุชาติเมินโหวตซักฟอกหากได้อันดับบ๊วยที่สุดยืนยันแจ้งได้ทุกข้อกล่าวหาชี้เล่นเกมการเมืองมากกว่าลั่นพลังประชารัฐกวาดหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่งในการเลือกตั้งครั้งหน้า นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะถึงการใช้สูตรหารห้าร้อยในการคำนวณสสบัญชีรายชื่อโดยยืนยันว่าหากใช้สูตรนี้พรรคก็จะไม่มีปัญหาพร้อมกับหวังว่าหลังการปราศัยรถโชว์แล้วนะคะที่จังหวัดชลบุรีน่าจะกวาดได้ทั้งสิบเขตในการเลือกตั้งสมัยหน้าขณะที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคเหนือก็คาดว่าจะได้สสไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบส่วนภาคใต้หวังเอาไว้สิบห้าที่นั่งภาคอีสานห้าที่นั่งทางนี้มั่นใจว่าทางประเทศจะกวาดได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่งตามที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเคยได้ประกาศเอาไว้ค่ะ ขณะเดียวกันนายสุชาติยังกล่าวถึงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณายติอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยว่าตนเองจะชี้แจงข้อซักถามของฝ่ายค้านไม่ได้หนักใจอะไรเพราะข้อกล่าวหาของตนเองไม่มีประเด็นใหม่โดยมองว่าน่าจะเป็นเกมทางการเมืองมากกว่าไม่จำเป็นต้องแจกกล้วยพรรคเล็กเพื่อหวังคะแนนโหวตอีกทั้งก็ไม่กังวลว่าในวันลงมติรัฐมนตรีรายบุคคลตนเองจะได้คะแนนอันดับบ๊วยที่สุด
ภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีมีสสเยอะที่สุดสิบคน มันเป็นเรื่องปกติที่การจัดยุทธศาสตร์ของพรรคจะต้องไปจังหวัดที่ มีจำนวนสสมากที่สุดนะครับแล้วก็จริงๆแล้ว เราไม่ได้มีสสภาคตะวันออกแค่จังหวัดชลบุรีนะครับ ใช่ไหมท่านเลขาครับเรามีจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีจังหวัดสระแก้วเราก็ยกจังหวัดไว้นะครับในสิ่งส่วนนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ของพรรคที่เรามีความคาดหวัง ที่จะได้จำนวนผู้สมัครสส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาคตะวันออกที่มีอยู่นะครับในส่วนนี้
ประธานหอการค้าบอกว่าราคาน้ำมันที่ลดลงกระตุ้นคนเดินทางท่องเที่ยวค่ะเชื่อว่าน่าจะยังคงมีความผันผวนอยู่แต่ราคาตลาดโลกไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะว่าราคาน้ำมันที่ลดลงในช่วงนี้เกิดจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกลดลงในช่วงที่ผ่านมาโดยราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศเพื่อนบ้านลดลงเฉพาะน้ำมันเบนซินค่ะแต่ยังคงราคาน้ำมันดีเซลเอาไว้ตามเดิมทางนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะพอดีนะคะเนื่องจากว่าเดือนนี้ทางภาครัฐประกาศให้มีวันหยุดต่อเนื่องหลายวันเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศดังนั้นราคาน้ำมันที่ลดลงช่วงนี้ค่ะจะมาช่วยเสริมให้การเดินทางท่องเที่ยวดีขึ้นบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายได้ส่วนหนึ่งส่วนราคาน้ำมันในอนาคตก็คาดว่าน่าจะยังคงมีความผันผวนอยู่พอสมควรค่ะเนื่องจากว่าสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนก็ยังไม่ได้คลี่คลายในขณะที่ประเทศผู้ผลิตน้ำมันเองก็ยังไม่ได้เพิ่มกำลังการผลิตค่ะเชื่อว่าในระยะสั้นนี้นะคะราคาน้ำมันดิบน่าจะยังคงอยู่ในระดับสูงแต่ก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญต่อบาร์เรลค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยเป็นอย่างมากเพราะว่าเราต้องนำเข้าน้ำมันนะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือช่วยกันประหยัดพลังงานใช้ให้คุ้มค่าที่สุดรวมทั้งการพัฒนาพลังงานทดแทนเพื่อนำมาใช้อย่างจริงจังซึ่งก็จะเป็นความมั่นคงในระยะยาวต่อไปค่ะปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะช่วงนี้ประเทศไทยฝนเพิ่มขึ้นนะคะกรุงเทพปริมณฑลวันนี้มีฝนถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่และก็ฝนจะตกหนักในบางแห่งขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยค่ะรวมถึงประเทศลาวตอนบนด้วยตอนนี้กำลังเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็มีกำลังแรงโดยทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณสองเมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตรขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักในบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News.